และภาพก็ตัดมาทางด้านของเจ้าสำนักหยุนซานในตอนนี้ตัวเขาเองก็ได้สั่งให้เหล่าท่านโสของพวกเขามุ่งเดินทางไปจัดการของกลุ่มตระกูลของท่านโสให้โบตงและสิ่งที่พวกเขานั้นต้องการมากที่สุดในตอนนี้ก็คือกลุ่มเศษเสี้ยวของตระกูลเสี่ยวเท่านั้นและถ้าเกิดว่าพวกนั้นยอมพวกเขาก็จะไม่ทำการจัดการฆ่าคนพวกนั้นไปแต่ถ้าเกิดว่าคนพวกนั้นยอมมอบเศษเสี้ยวของตระกูลเสี่ยวกลับมาให้พวกเขาแล้วล่ะก็ก็ให้ยอมไว้ชีวิตพวกเขาไปเหมือนกันนะครับและถ้าเกิดว่ามันมีตระกูลใดตระกูลหนึ่งหรือว่าตระกูลอื่นๆยื่นเข้ามาแทรกแซงก็ให้ทำการจัดการไม่มีการละเว้นแต่อย่างใดโดยคนที่อยู่เบื้องหลังของท่านโซยุนซานผู้นี้มันก็จะเป็นกลุ่มของหอคอยวิญญาณนะครับสิ่งที่เขานั้นต้องการก็เพียงแค่ทายาทของตระกูลเซียวเท่านั้นนะครับในตอนนี้ก็ทำให้ท่านโซยุนซานก็ทำได้เพียงแค่สงสัยเท่านั้นว่ากลุ่มคนจากหอวิญญาณต้องการทายาทของตระกูลเซียวเพื่อที่จะไปทำอะไรกันแน่แต่ก็ทำได้เพียงแค่สงสัยนะครับท่านโซจากหอคอยวิญญาณก็ไม่ได้บอกในจุดๆนี้แต่อย่างใดและภาพก็ตัดมาทางด้านของพระเอกในตอนนี้พระเอกก็เร่งกำลังเต็มที่นะครับเพื่อมุ่งเดินทางไปช่วยเหลือท่านโซให้โบตงให้ตรงได้เพราะถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นไปช้ามากกว่านี้รับรองได้เลยว่าไม่สามารถไปช่วยเหลือท่านโซให้โบตงรวมถึงคนในตระกูลของเขาได้อย่างแน่นอนพระเอกก็ทำได้เพียงแค่รีบมุ่งเดินทางไปให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่ตัวเขานั้นจะทำได้เท่านั้นนะครับส่วนทางด้านของท่านโซให้โบตงรวมถึงคนในตระกูลของเขาในตอนนี้ก็ตกอยู่ในที่นั่งลำบากแล้วนะครับเพราะมันก็มีศิษย์จากนิกายม่านเมฆาจำนวนมากยกทัพเข้ามาพุ่งเข้าโจมตีเหล่าตระกูลของพวกเขาถึงแม้ว่าพวกเขาเองจะพยายามโจมตีแล้วก็รับมือกับพวกนี้เอาไว้แต่ทว่าในด้านจำนวนแล้วก็ความแข็งแกร่งของนิกายม่านเมฆาถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในอาณาจักรเจียมาแห่งนี้ก็เรียกได้เลยว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับพวกเขาเองแทบที่ไม่สามารถต้านทานและก็รับมือได้แล้วถ้าเกิดว่าปล่อยไปแบบนี้เรื่อยๆแล้วก็มีหวังว่าตระกูลของพวกเขานั้นจะต้องถูกกวาดล้างไปในอาณาจักรเจียมาแห่งนี้แน่นอนนะครับผมจึงทำให้พี่ชายคนโตของเพตัวเขานั้นก็รับรู้อยู่แล้วว่าเขานั้นเป็นต้นเหตุในการเกิดสงครามในครั้งนี้ก็เลยได้บอกกับท่านโซให้โบตงไปว่าถ้าเกิดว่ายอมส่งมอบตัวเขาให้แก่คนพวกนั้นไปพวกนั้นก็คงจะหยุดในการโจมตีอย่างแน่นอนพี่ชายคนโตของเพก็เลยยื่นข้อเสนอให้กับท่านโซให้โบตงว่ายอมส่งมอบตัวเขาให้แก่คนพวกนั้นไปจะดีกว่าเพื่อปกป้องตระกูลนี้เอาไว้แต่ทว่าท่านโซให้โบตงก็ยื่นกล้าแล้วนะครับถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะต้องตายในวันนี้ก็จะมีวันยกมอบตระกูลเซียวให้แก่คนพวกนั้นเป็นแน่จะยอมปกป้องให้ถึงที่สุดเท่าที่ตัวเขานั้นจะทำได้และเนื่องด้วยที่ท่านโซให้โบตงได้ตัดสินใจเช่นนี้แล้วทุกคนในตระกูลก็ต้องยอมรับในคำตัดสินใจของท่านโซให้โบตงอยู่ดีทุกคนจึงได้ตัดสินใจสู้จนตัวตายเพื่อปกป้องตระกูลเสี่ยวเอาไว้ ถึงแม้ว่าตระกูลของพวกเขานั้นจะต้องถูกทำลายไปจากอาณาจักรแห่งนี้ก็ตามนะครับผมและแล้วเมื่อเป็นการตัดสินใจแบบนี้แล้วมันก็ทำให้เหล่าทุโสจากนิกายม่านเมคาพวกเขาเองก็ได้ปรากฏตัวมาอยู่ในสถานที่แห่งนี้เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะพูดบอกเกริ่นอะไรไปว่าให้ส่งตระกูลเสี่ยวมาสุดท้ายแล้วพวกเขาเองก็ไม่ยอมอยู่ดีนะครับจึงทำให้การต่อสู้ในครั้งนี้มันก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้งถึงแม้ว่าในความแข็งแกร่งของท่านโซไฮโบตงจะอยู่ในระดับจักรพรรดิก็ตามนะครับผมแต่เนื่องด้วยที่ท่านโซไฮโบโตก็จะมีความแข็งแกร่งเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นจึงทำให้ในการรับมือกับเหล่าโซของนิกายม่านเบคาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับทั้งสองคนที่เข้ามาต่อสู้กับท่านโซไฮโบตงนั้นพวกเขาเองมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับจักรพรรดิแล้วในการที่จะต่อสู้รับมือได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับท่านโซไฮโบตงผู้นี้นะครับถึงแม้ว่าท่านโซไฮโบตงจะใช้พลังทั้งหมดของเขาที่มีในการเข้าโจมตีกับท่านโซทั้งสองผู้นี้ไปแต่ทว่าการโจมตีของเขาพลังมังกรน้ำแข็งก็ถูกป้องกันเอาไว้ได้อยู่ดีนะครับผมยากในการต่อสู้ในครั้งนี้มากๆพวกเขาทั้งสองสามารถโจมตีและก็เข้าต่อสู้กับท่านโซไฮโบตงได้อย่างสูสีแต่ทางด้านของเหล่าท่านโซรวมถึงเหล่าศิษย์คนอื่นในตระกูลพวกเขาเองก็ยากที่จะสามารถรับมือได้แล้วล่ะสิครับเนื่องด้วยที่คนจากนิกายม่านเมคาบุกเข้ามาที่นี่เป็นจำนวนมากแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยก็ว่าได้ถึงแม้พวกเขานั้นจะสามารถโจมตีจัดการไปได้แต่คนจากนิกายม่านเมคานั้นก็บุกเข้ามาแบบเรื่อยๆโดยที่ไม่มีหยุดไม่มีหย่อนเลยในตอนนี้นะครับพวกเขาเองก็เสียเปรียบเข้าเรื่อยๆแล้วโจมตีต่อสู้ต่อไปมีหวังก็กำลังของพวกเขาก็จะต้องถูกกำจัดไปหมดอย่างแน่นอนนะครับไม่มีหวังที่จะสามารถเอาชนะได้เลยแม้แต่นิดเดียวแล้วในตอนนี้ถึงแม้ว่าทางฝั่งของเหล่าตระกูลคนอื่นๆนะครับพวกเขาเองก็อยากจะยื่นมือเข้ามาช่วยก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านความแข็งแกร่งของยุนซานที่มีความสามารถอยู่ในระดับบรรพบุรุษแล้วแถมมันก็ยังมีตระกูลอื่นมากมายที่ยอมเข้าร่วมกับนิกายม่านเมฆาอีกด้วยในการที่พวกเขานั้นยื่นมือเข้าไปช่วยท่านโสให้โบตงมีหวังพวกเขาก็จะต้องถูกจัดการฆ่าไปหมดเหมือนกันนะครับในตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่ยืนมองยืนดูอยู่ห่างเท่านั้นแต่พวกเขาเองก็ไว้อาลัยรอแล้วเพราะเนื่องด้วยที่ก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงท่านโสให้โบตงนั้นไม่สามารถเอาชนะศิษย์จากนิกายม่านเมฆาได้แน่นอนนะครับก็คงต้องยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ไปส่วนทางด้านของท่านโซให้โบตงเองในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะงัดพลังทั้งหมดที่เขามีเข้าต่อสู้กับเหล่าทัพโซพวกนี้ไปเลยครับแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะทนได้ไหวอีกต่อไปเพราะมันก็ยังมีเหล่าทัพโซจากนิกายม่านเมฆาพวกเขาก็เข้ามาสมทบเสริมกองกำลังอีกนะครับเป็นการต่อสู้สี่ต่อหนึ่งเลยก็ว่าได้สุดท้ายแล้วทัพโซให้โบตงก็พลาดท่าถูกการโจมตีผนึกกับดักเข้าไปที่หลังแบบเต็มๆนะครับท่านโซไฮโบตงเองไม่สามารถที่จะขยับตัวไปได้แล้วอีกต่อไป ไม่สามารถขัดขืนได้ถูกตรึงตัวเอาไว้แล้วเรียบร้อยเลยครับพวกเขาเองก็ได้รวบรวมกันเปิดใช้รูปแบบพลังของพวกเขานะครับรวบรวมพลังกันครั้งสุดท้ายในการที่จะเข้าโจมตีจัดการปิดฉากฆ่าทโสให้โปตงไปในครั้งนี้มันก็ทำให้เหล่าผู้คนที่เห็นก็ต่างพากันยอมรับแล้วนะครับว่าสุดท้ายแล้วทโสให้โบตงต้องตายในการต่อสู้ในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะครับแต่ในจังหวะนั้นเองมันก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วมันก็มีพลังสุดแข็งแกร่งของใครบางคนพุ่งเข้ามาป้องกันการโจมตีของทัพโสทั้งสี่คนนี้เอาไว้นะครับซึ่งคนคนนี้ก็แข็งแกร่งมากๆถึงแม้ว่าทั้งสี่จะร่วมพลังกันในการเข้าโจมตีเข้ามาก็ตามแต่ทว่าชายคนนี้ก็สามารถป้องกันการโจมตีได้แบบง่ายดายนะครับผมสามารถโจมตีสวนกลับจนทำให้ทัพโสทั้งสี่ลอยกระเด็นออกไปได้อีกด้วยซึ่งทัพโสทั้งสี่คนนี้ก็ได้ถามกับชายผู้นี้ไปว่าเจ้านั้นเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงกล้าที่จะมาขัดขืนนิกายม่านเมฆาอย่างพวกเราเจ้ารับรู้ถึงชะตากรรมของเจ้าหรือเปล่าและคนคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ใดเลยครับก็จะเป็นพระเอกของเรานั่นเองพระเอกก็จะตอบไปอย่างหล่อเท่เลยครับว่าถึงแม้ว่าวันเวลามันจะผ่านล่วงเลยไปถึงสามปีนิกายมาเมคาของพวกเจ้านาก็ยังรังแกคนที่อ่อนแอกว่าอยู่ดีถึงแม้ว่าข้าจะกลับมาในวันนี้พวกเจ้าเองก็ยังทำเช่นนั้นมันช่างน่าไร้ยางอายจริงๆนิกายม่านเมคาของพวกเจ้านาและข้านั้นก็มีนามว่าเสี่ยวเหยียนที่ข้าเนี่ยกลับมาในวันนี้เพื่อมาทวงความยุติธรรมให้แก่ตระกูลเสี่ยวของข้ายังไงล่ะและข้านี่แหละจะเป็นคนจัดการเก็บกวาดกวาดล้างพวกเจ้าเองซึ่งมันก็ทำให้ผู้คนที่เห็นก็ต่างไปกันอึ้งเลยสิครับโดยเฉพาะทัพโสให้โบตงเองไม่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะกลับมาแล้วและก็ยังมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนะครับผมแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เหล่าโซจากนิกายม่านเมคามีความเกรงกลัวต่อพระเอกแต่อย่างใดพวกเขาเองก็ได้เรียกกองกำลังของพวกเขามารวมตัวกันอยู่ในสถานที่แห่งนี้แล้วเพราะได้พบเจอเศษเสี้ยวทายาทของตระกูลเซียวแล้วเรียบร้อยดีครับถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นสามารถจับตัวพระเอกไปได้ภารกิจของพวกเขาก็เรียกได้เลยว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบแล้วเรียบร้อยในตอนนี้พวกเขาเองก็มีความมั่นใจมากๆถึงแม้ว่าพระเอกจะแข็งแกร่งก็ตามแต่ทางด้านของกองกำลังของพวกเขาที่มีมากมายได้ถึงขนาดนี้รับรองได้เลยว่ายังไงก็เอาชนะจัดการพระเอกได้แน่ๆนะครับแต่ทว่ามันก็ไม่ใช่อย่างที่พวกเขาคิดแล้วล่ะสิครับถึงแม้ว่าพวกเขาเองจะมีกองกำลังสุดแข็งแกร่งมากมายก็ตามในตอนนี้พระเอกก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่านั้นนะครับพระเอกก็ได้ทำการส่งสัญญาณเรียกเหล่าสหายของเขามุ่งเดินทางมาที่นี่แล้วเหมือนกันทุกคนก็ได้มารวมตัวกันอยู่ในสถานที่แห่งนี้แล้วอีกด้วยความแข็งแกร่งอยู่ในระดับจักรพรรดิระดับกษัตริย์และก็ระดับบรรพบุรุษแล้วก็เรียกกันเลยว่าหล่อเท่กว่านะครับเปิดตัวอย่างเท่ๆนะฮะพระเอกของเราในเรื่องนี้แต่ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้กำลังสนุกเลยทีเดียวนะครับผมอดใจรอไม่ไหว อี พี หน้าจริงๆนะครับโอเคนะครับผมสำหรับ อี พี หน้าเราจะได้รับชมการต่อสู้อันดุเดือดอย่างแน่นอนนะครับแต่สำหรับ อี พี นี้ก็จบกันไปก่อนเท่าดีเลยฮะ อี พี หน้าก็จะเจอกันได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอทุกคนดูคลิปอย่างสนุกครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับบ๊ายบาย